สวัสดีครับ มีงานบุญมาบอกกันอีกแล้วครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ พวกเรานะครับจะไปทอดกฐินกันที่วัดอินทาราม ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยากัน พลาดไม่ได้นะครับ เสร็จจากงานกฐินกันแล้วเนี่ย ช่วงเย็นๆเนี่ย เรามีพิธีพุทธาภิเษก ไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจ รุ่นนี้เนี่ย มวลสารดีมากๆ
สวัสดีครับ ผมเขาทรายกาแล็กซี่ครับ ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ร่วมบุญทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ที่วัดอินทารามจังหวัดอยุธยานะครับ แล้ววันนั้นยังมีพิธีใหญ่พุทธาภิเษกไอ้ไข่นะครับ รุ่นรวยทันใจ รีบไปจองกันด่วนนะครับ
ครับ นี่คืออดีตแชมเปี้ยนโลกนะครับ ดับเบิลยู บี ซี นะครับ รุ่น ไพรเวท นะครับ ผู้ประมือกับแมนนี่ปาเกียวผู้ยิ่งใหญ่มาแล้วนะครับ
ครับผมก็ เรียนเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับไปร่วม กัน ทำพิธีพุทธาภิเษก ไข่รุ่นรวยทันใจนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่วัดอินทรามนะครับ
สวัสดีครับ ผมอำนาจ รื่นเริงแชมเปี้ยนโลก ไอ บี เอฟ หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ ผมก็จะมาเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียง ให้มาร่วมทำบุญกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา ไอ้ไข่รวยทันใจ ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมบุญกันเยอะๆ
สวัสดีครับผมสมรักคำศรีนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับที่วัดอินทารามนะครับจังหวัดอยุธยานะครับก็วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่เนี่ยโด่งดังที่ภาคใต้มากตอนนี้มาเปิดที่อยุธยานะครับพิธีการยิ่งใหญ่มากนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับที่วัดอินทารามนะครับก็เชิญชวนไปได้นะครับ
สวัสดีครับผมสิริมงคลสิงห์วังชานะครับอดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาครับ ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินประจำปีครับ ณวัดอินทารามนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทอดกฐินเสร็จเราก็มีการพุทธาภิเษกนะครับไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจนะครับและก็อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาในไอ้ไข่ครับ
สวัสดีครับผมบอลอัศนัยนะครับก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้ก็ขอเชิญมาร่วมงานทอดกฐินนะครับแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็แจกรุ่นไอ้ไข่รวยทันใจนะครับผมก็ยังไงก็อยากจะเชิญมาร่วมงานกฐินในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ ผมวรพจน์ เพชรคุ้ม อดีตนักมวยเหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันสี่ ครับ สำหรับวันนี้ก็อยากมาเชิญชวนทุกท่านร่วม ทำบุญครับ ทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบสาม ณ วัดอินทาราม ตำบลหัวรอ อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ วันทอดกฐินนะครับ ก็จะมีการพุทธาภิเษกครับไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจครับ
ก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้ก็อยากเชิญชวนพี่น้องครับมาร่วมบุญด้วยกันครับบุญทอดกฐินครับที่วัดอินทรารามครับ จังหวัดอยุธยาครับในวันนั้นก็จะมี พิธีพุทธาภิเษก ไอ้ไข่ครับรุ่นรวยทันใจครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องมาร่วมบุญกันเยอะๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพวกเราทั้งหมดนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับจะมีงานพุทธาภิเษก ณ วัดอินทรารามครับ
สวัสดีครับ ผมออยธนภัทรนะครับ เป็นดาราศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับ เนื่องด้วยในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ในช่วงเช้าก็จะมีการทอดกฐินนะครับ และช่วงเย็นก็จะมีการพุทธาภิเษกไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจ ณ วัดอินทาราม ตำบลหัวรอ จังหวัดอยุธยานะครับ สำหรับท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญ และเข้าพิธีพุทธาภิเษกไอ้ไข่เพื่อความเป็นสิริมงคลและความร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับกับผมต้าสมุไรนะครับเจ้าของผลงานเพลง เพย์บอยร้อยท่าศิลปินนักร้องนักแสดงนะครับครับวันที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญทอดกฐินกันที่วัดอินทารามอำเภอเมืองอยุธยานะครับวันนั้นก็จะมี พิธีพุทธาภิเษกไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจด้วยนะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมยิปปี้สิงห์มณีนะครับเชิญชวนร่วมทอดกฐินนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ที่วัด อินทรารามนะครับ ตำบลหัวรอนะครับ อยากให้พี่น้องอ่ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับ
อยากให้พี่น้อง ที่อยู่ใกล้ๆ ไปเจอกันที่วัดนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม นะครับที่จะถึงนี้ ทางผู้จัดเนี่ยนะครับมีเจตจำนงที่ดีที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครับในวัด และ หลังจากเสร็จ งานแล้วเนี่ยทางผู้จัดนี่จะนำรูปไอ้ไข่นะครับส่วนสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตร ไปไว้ที่วัด เพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสไปสักการะบูชากันนะครับ เจอกันที่วัดนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ไอ้ไข่รุ่นรวยทันใจครับสวัสดีครับ